สวัสดีครับพบกับผมเรง Blink Drive ครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับบุคคลอัจฉริยะที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันก็คืออังเดร คาร์ปาตีนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะเจาะลึกประวัติเขาหน่อยละกัน แต่ว่าเขาคงไม่ได้ลึกมากจนถึงในสิ่งที่เขาทำนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนก่อนที่จะเริ่มต้นที่ประวัติชีวิตของอังเดร คาร์ปาตีนะครับต้องบอกก่อนว่าอังเดร คาร์ปาตีเป็นใคร ถ้าจะให้ใช้คำจำกัดความหนึ่งบรรทัดที่จะสามารถบอกตัวตนของของอังเดร คาร์ปาตีได้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าไม่มีมิสเตอร์อังเดร คาร์ปาตีในวันนี้ก็คงไม่มี Tesla Full Self Driving ที่ใช้กันบนท้องถนนในวันนี้หรอกครับ Tesla Autopilot Tesla Full Self Driving หรือจะเป็น Tesla Vision ก็ตาม ก็คงไม่มีหรอกอีลอนก็คงไม่ได้มาไกลขนาดนี้หรอก ถ้าไม่มีอังเดร คาร์ปาตีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าบทนำแล้วกันว่าอังเดร คาร์ปาตีมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ ประวัติตอนต้นของชีวิตอังเดร คาร์ปาตีกันดีกว่านะครับเขาเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หรือว่าปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อังเดร คาร์ปาตีนั้นเป็นชาวสโลวาเกียตั้งแต่กำเนิดนะครับ เกิดที่กรุงบาติสบาติสลาวาประเทศสโลวาเกีย โดยที่ว่าครอบครัวของเขาได้ย้ายมาที่ประเทศแคนาดาตอนที่อังเดรอายุประมาณ สิบห้า ปี ทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปเรียน Computer Science แล้วก็ฟิสิกส์ที่มหาลัย University of Toronto นะครับ แล้วก็จบปตรีในสาขานั้นในปี สองพันเก้า หรือว่าตอนที่เขาอายุประมาณ ยี่สิบสาม ปี จากนั้นปุ๊บเขาก็ต่อปโทต่อเลยที่ University of British Columbia ครับ ก็จบปตรีในปี สองพันสิบเอ็ด และจากนั้นก็ต่อปเอกต่อเลยได้ทุนวิจัยต่อปเอกที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับในประเทศอเมริกา นั่นแหละเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อังเดร คาร์ปาตีนั้นได้มาอยู่ที่อเมริกา โดยที่อังเดร คาร์ปาตีได้เรียนจบปเอกภายในระยะเวลา สี่ ปีนะครับจากปโท ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ ปีก็สามารถเรียนจบปริญญาเอกที่มหาลัยสแตนฟอร์ดตอนอายุ ยี่สิบเก้า โดยที่เขาก็ยังให้เครดิตศาสตราจารย์ที่ทำให้เขาจบได้นะครับ ก็คือศาสตราจารย์เฟยเฟยนะครับ เฟยเฟยเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ที่เก่งเรื่อง แอล แอล เอ็ม ก็คือ Large Language Model กับ Computer Visualization นะครับ โปรเจกต์ที่อังเดรจบเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับโปรเจกต์ Computer Visualization หรือว่า Computer Vision นะครับ Computer Vision เกี่ยวกับพวก ซี เอ็น เอ็น ก็ Convolutional Neural Network แล้วก็ Recurrent Neural Network ในสาขาของที่อังเดรจบในปี สองพันสิบห้า มาถึงในชีวิตของหลังรั้วมหาลัยดีกว่า หลังจากที่อังเดรเรียนจบแล้วนั่นนะเขาไปไหนต่อนะครับ หลังจากที่อังเดรเรียนจบปี สองพันสิบห้า อังเดรก็ได้ไปฝึกงาน หรือว่าไปได้ได้ไปทำงานเลยละกันในบริษัทที่เป็นองค์กรกุศล องค์กรการกุศลก็คือไม่มีกำไรเขาเรียกว่า non-profit organization ก็คือบริษัท OpenAI ครับ ในปี สองพันสิบห้า นั้นน่ะ บริษัท OpenAI ยังเป็นองค์กรการกุศลนะ ก็คือ non-profit organization ซึ่งนำโดย Elon Elon เนี่ยเป็นคนที่หา funding อ่ะ ก็คือหาทุนทรัพย์มาให้กับพนักงานในองค์กรนะครับ รวมไปถึงอังเดร คาร์ปาตีด้วย ตอนนั้นผู้ก่อตั้งใน OpenAI ก็มีหลายคนมาก ไม่ว่าจะเป็นแซม อัตแมน อีลอน มัสก์ แล้วก็หนึ่งในคนที่ทำงานอยู่ในนั้นก็มีอังเดร คาร์ปาตีนะครับ และที่แห่งนั้นเองนะครับก็เป็นที่ที่ทำให้อังเดร คาร์ปาตีได้รู้จักกับอีลอน มัสก์แล้วก็ได้มาทำงานกับบริษัทเทสลา ในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นอีลอนมี conflict กับแซมอัตแมนแล้วก็เขาก็บอกว่าจะหยุด support เงินวิจัยให้กับบริษัท OpenAI แล้วเพราะว่าแซมอัตแมนซึ่งเป็น ซี อี โอ ในในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีแซมอัตแมนกับอีกคนหนึ่งไอบีคือทั้งสองคนเนี่ยเขามองว่า OpenAI ควรจะไปต่อได้ในรูปแบบของ Startup อีลอนบอกว่าไม่ได้นี่เราคุยกันแล้วนี่เราคุยบอกว่า OpenAI เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นองค์กรการกุศลทำมาเพื่อไม่แสวงหากำไร เราจะทำเพื่อสร้าง เอ ไอ ให้ทุกคนได้เข้าถึงกัน อันนั้นก็เป็นจุดหักเหเปลี่ยนเลยคือจุดแตกแยกของระหว่างอีลอนกับแซมอัตแมนในปีนั้น โดยที่ว่าอีลอนก็เลือกที่จะเดินออกมาจากบริษัท OpenAI แล้วก็คว้าขุนพลระดับพระกาฬออกมาด้วยหนึ่งคนก็คือคืออังเดรคาร์ปตี้ยังไงนะครับ อังเดรคาร์ปตี้ได้เข้ามาทำงานในบริษัท Tesla ในปี สองพันสิบเจ็ด และตอนที่อังเดรคาร์ปตี้เข้ามาทำงานในบริษัท Tesla นั้นเขาตกใจมากเขารู้สึกเขาบอกว่า โอ้ บริษัทคุณไม่ใช้ เอ ไอ เลย คือตอนนั้นน่ะในปี สองพันสิบเจ็ด ต้องมองว่า Tesla เนี่ยแทบจะยังไม่มีโมเดล สาม เลยนะ เป็นแค่โมเดล S เองนะครับฮาร์ดแวร์ สามจุดศูนย์ ยังไม่ออกนะ ตอนนั้นฮาร์ดแวร์ยังประมาณ หนึ่ง กับ สอง เองนะ Tesla สมัยนั้นทำได้แค่ประคองรถอยู่ในเลนนะเขาเรียกว่า keep keep the car in the lane เท่านั้นเอง คืออาจจะแซงได้ แต่ไม่สามารถวิ่งในเมืองแบบว่าอย่างทุกวันนี้ได้ที่แบบเปลี่ยนเลน แล้วก็พอเจอไฟจราจรหยุดเอง หรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเองได้เหมือน Full Self Driving ณ ปัจจุบันนะครับพออังเดมาบอกอย่างเงี้ยอังเดบอกว่าถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยเม็ดต่อไปมันก็จะผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนวันนี้เนี่ยอังเดขอ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือว่าอังเดบอกว่าต้องเปลี่ยนจากที่เรา based on code coding เนี่ย programming เนี่ย based on C++ ให้กลายเป็น Python ด้วย คือมีการผสมผสานระหว่าง Python กับ C++ นะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง ก็คือว่าเราจะไม่พึ่งพาเซนเซอร์มากนะ แต่เราจะไปพึ่งพาระบบกล้องแทน โดยอังเดให้คำมั่นสัญญากับอีลอนว่าเดี๋ยวจะทำ end to end neural network ที่จะสามารถใช้กล้องเนี่ยในการกะระยะได้ดีพอๆกับเซนเซอร์รถก็คือพวก LiDAR เรดาร์เนี่ยครับอังเดก็เลยไม่เห็นด้วยกับการที่เอา LiDAR มาติดในรถทำให้อีลอนเนี่ยตรัสรู้นะ แล้วเอาข้อมูลนี้ไปพูดในงาน Tesla เอ ไอ Day ที่อีลอนพูดไงบอกว่า LiDAR is a fool's errand อีลอนบอกเลยบอกว่าใครก็ตามที่ใช้ LiDAR อยู่เตรียม doom ได้เลยทำไมอีลอนถึงกล้าพูดอย่างนั้น เพราะว่าอังเดคาร์เปตี้คงได้พิสูจน์อะไรให้เห็นแล้วว่าการ train เอ ไอ โดยที่เราเอา LiDAR มาเป็น ground truth แล้วก็ validate data เสร็จปั๊บ เราสามารถใช้กล้องในการกะระยะได้นะครับแล้วทำได้ดีใกล้เคียงเหมือนกับ LiDAR ด้วยนะครับมาในส่วนของ programming ดีกว่า ในส่วนของ programming นั้นน่ะอังเดได้เสนออย่างนี้ว่าขอให้เปลี่ยนโค้ดเนี่ยบางส่วนมาเป็น Python ได้ไหมเนื่องจาก Python อ่ะมันมีความ flexible ในการแก้ไขฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของ Python อ่ะมันทำออกมาได้ดีกว่า C++ coding อ่ะมันคุยกับ เอ ไอ ได้ดีกว่านะครับ โดยที่ว่า library ในการพัฒนา เอ ไอ และ Deep Learning ส่วนใหญ่มันพัฒนาใน Python นะ อย่างเช่น TensorFlow PyTorch NumPy Pandas พวกนี้มันพัฒนาใน Python หมดเลย ถ้าเกิดคุณจะเล่นสาย เอ ไอ ยังไงคุณต้องใช้ Python ไม่มีทางที่คุณจะไปใช้ C++ หรือ MATLAB แล้วคุณจะสามารถ train ได้ใกล้เคียงกับ Python เพราะว่าทุกอย่างมันถูกพัฒนาบน Python นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าอังเดเลยยื่นข้อเสนออย่างนี้ว่าเอางี้ละกันเราเขียนโค้ดด้วย Python train ด้วย Python แต่ว่าตอนที่เรา run inference ก็คือไป run แบบให้มันได้ efficiency ที่สูงๆอ่ะก็คือให้พวกแบบ processing time พวกแบบมันจะมีเรื่อง การการการประมวลผลเวลาเนี่ยให้มันสั้นลง เขาบอกว่า C พัดพัดอะทำได้ดีกว่า ก็เลยแบ่งออกมาเป็น สอง อย่างด้วยกัน อังเดรบอกว่าการใช้ภาษาเนี่ยเขาเรียกว่า hybrid approach hybrid approach ก็คือว่า Python เนี่ยใช้สำหรับในการพัฒนาแล้วก็ทดลองโมเดลในการ training training เอ ไอ คือสอนให้ เอ ไอ ฉลาดขึ้น สอนให้ เอ ไอ เข้าใจว่าอันนี้คือสี่แยก สอนให้ เอ ไอ เข้าใจว่าอันนี้คือระยะห่างที่ถูกต้องจากรถคันข้างหน้าอะไรเงี้ยนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือ C พัดพัดก็ยังถูกใช้งานอยู่ แต่ว่านำไปใช้งานจริงนะครับ ตอนที่เขา deployment เข้าไปในรถ Tesla Model สาม Model Y Model S Model X หรือ Cybertruck ก็ตามเนี่ยยังเป็น C พัดพัดอยู่นะ เพราะว่า runtime เนี่ยการรันโปรแกรมอะ C พัดพัดมันรันได้ efficiency มากกว่า Python อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาเขาวางแผนกันยังไงนะ แต่ว่ามันเป็น hybrid approach ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ก็คือมี C พัดพัดกับ Python ทำงานควบคู่กันนะครับ อันนี้อาจจะข้ามก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นไทม์ไลน์ไว้ว่าตรงนี้มันเป็นไทม์ไลน์ที่เกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับเรื่อง deep learning สำหรับคนที่อยากจะข้ามเรื่องนี้ก็ข้ามได้สำหรับคนที่อยากจะศึกษาไปพร้อมๆกับผมก็ศึกษาได้นะครับ เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องค่อนข้างจะลึก ผมก็เลยมองว่าอยากจะใส่เข้ามาสำหรับคนที่กำลังจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ autonomous driving นะ ผมมองอย่างนี้ว่าข้อมูลทุกอย่างมันต้องเป็นข้อมูลที่เราสามารถตรวจสอบได้ แล้วมันเป็นข้อมูลที่โปร่งใส และเป็นข้อมูลที่ผมอะ Blink Drive เนี่ยอยากจะแปลเป็นภาษาไทยให้ฟรีๆเลย ให้ทุกคนได้นำไปศึกษากัน ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาดูในช่องผม อยากเอาข้อมูลที่ถูกต้องไปพูดคุยกันดีกว่านะครับก็ประมาณนี้ อย่างแรกก็คือว่าการผลักดันของช่วงแรกเนี่ยมันมันมีการผลักดันทั้งหมดสอง สองช่วงด้วยกันนะอ่าตอนที่อังเดรเข้ามาในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นนะ Transformer เพิ่งเกิดในปี สองพันสิบหก ก็คือ paper ใบนี้เลยครับ Attention is all you need อ่า paper ใบนี้เนี่ยเกิดมาจาก Google DeepMind Google DeepMind เนี่ยได้ทำ paper ใบนี้ทิ้งไว้ว่าเฮ้ย attention is all you need ก็คือว่าทำ transformer diagram ขึ้นมาตรงนี้ แต่ผมจะไม่เจาะลึก diagram วันนี้ แต่ว่า diagram ตัวนั้นน่ะยังไม่มีตัว vision transformer ก็เลยยังไม่ได้เอามาใช้ ตอนที่อังเดรเข้ามาในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย อังเดรบอกว่าให้ผลักผลักดันเทสลาให้ไปใช้ ซี เอ็น เอ็น แทนนะครับผม ซี เอ็น เอ็น ย่อมาจากเป็นหน่วยประมวลผลภาพจากกล้องนะครับ โดยที่ใช้มาตรฐานใน computer vision ในยุคของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โดยที่ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยจะทำพวกแบบว่าประคองรถอยู่ในเลน หรือว่าระบุวัตถุที่อยู่บนท้องถนน หรือว่าระบุพวกรถที่มาสัญจรไปมาได้อย่างเงี้ย อันนี้คือ ซี เอ็น เอ็น ทำได้ทั่วไปธรรมดา มาถึงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Tesla ได้ทำการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่โดยที่อังเดร คาร์พาตีนำ วี ไอ ที เข้ามาใช้ วี ไอ ที ย่อมาจาก Visual Transformer มันเกิดขึ้นในปีช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแหละ ขึ้นไดแกรมมาเลย วี ที ไอ Visual Transformer ตัว Vision Transformer เนี่ยได้ถูกนำมาแทนที่ของ ซี เอ็น เอ็น ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยที่อังเดรบอกว่ามันมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า ซี เอ็น เอ็น หลายเท่าเลย แล้วก็ Vision Transformer เนี่ยสามารถทำงานประมวลผลซับซ้อนได้ สามารถจับภาพได้ครอบคลุมมากขึ้น และสามารถทำพวก Time Series ได้ดีกว่า ซี เอ็น เอ็น Time Series ก็คือว่ากะระยะวัตถุคันข้างหน้า หรือคันข้างหลัง หรือคันรอบด้าน แล้วก็ใช้ Time Series มันจะมีพวก trajectory ด้วย trajectory ก็คือทิศทางในการเคลื่อนไหวของวัตถุสมมติวัตถุเนี่ยมันเอียงไปทางเนี้ย ไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ transformer เข้ามาในการคำนวณด้วยนะ มันจะวิธีวิธีการคำนวณของแต่ละ object อ่ะมันจะคำนวณไปหมดเลยว่า หนึ่ง วินาทีที่ตอนเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยแต่อีก สี่ วินาทีข้างหน้ามันอยู่อยู่ข้างหน้าประมาณ ห้า เมตร ดังนั้นเนี่ยเขาเอา time series มาคำนวณอะไร pedestrian ก็คือการคนข้ามถนนหมาหรือว่ามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ที่วิ่งตามท้องถนน ตัว transformer ตัวเนี้ยมันสามารถคำนวณกะระยะอนาคตได้มองเห็นอนาคตว่าถ้าผ่านไปประมาณอีก ห้า วินาทีบนท้องถนนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่าเวลาเราใช้ full self driving อ่ะเราจะต้องกะระยะคันข้างหน้าว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยคันข้างหน้าที่กำลังขับมาเนี่ยมันจะชนเราไหมนั่นแหละคือ time series เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเป็นตัว transformer ทำให้ Tesla Full Self Driving มันพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ยังไม่ได้มีการใช้งานจริงๆนำการใช้งานจริงถูกนำมาใช้ใน เอฟ เอส ดี วี สิบสอง เพิ่งปีนี้เอง เพราะว่ามันเพิ่ง train เสร็จ เนื่องจากการ์ดจอมันไม่เพียงพอ อังเดก็บอกไว้แล้วว่าถ้าเราจะต้อง train Full Self Driving จริงๆอ่ะการ์ดจอมันไม่ควรจะ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ใบเนาะ มันควรจะมากกว่านั้นก็คือ หนึ่งแสน ใบอ่ะต้อง เอช หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่เจาะลึกเรื่องนี้เจาะลึกแค่นี้พอนะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องการ์ดจอไปดูได้นะครับ กิบคอเทคนะครับผมทำไว้แล้ว ไปดูได้ว่าเอ๊ะทำไมต้องใช้การ์ดจอระดับ หนึ่งแสน ใบนะครับถ้าเราอยากจะให้เครดิตใครสักคนหนึ่งบนโลกที่เอา เอ ไอ หรือว่า Deep Learning อ่ะเข้ามาใส่ในรถยนต์นะครับ คนแรกเลยบนโลกก็คืออังเดร คาร์ปาตีเป็น production car นะ ไม่ใช่แบบเป็น demo car แบบ GitLab อ่ะ ไม่ใช่แบบ GitHub อ่ะเอาแบบ <laughs> ใส่มาแล้วก็อัปโหลดลง GitHub แล้วก็ให้ทุกคนโหลดกันมาใช้อ่ะ อารมณ์เหมือนกับ Comma เอ ไอ อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ production car นะ อันนั้นมันเป็นแค่อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ไม่ได้บอกว่ามันจะกะระยะวัตถุหรือว่ามันจะหักพวงมาลัยซ้ายขวาเปลี่ยนแบบว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ ถ้าพูดกันจริง ๆ แล้วรถคันแรกที่ใช้ end to end neural network แล้วก็ใช้ deep learning ในการขับขี่ที่ทันสมัยที่สุดอะบนโลกอะก็คือ Tesla โดยที่อังเดคาร์ปาตี้อะเป็นวิศวกรคนแรกที่นำ deep learning อะโดยเฉพาะ PyTorch อะมาใช้กับรถยนต์เพื่อผลิตขายจริง ต้องย้ำคำว่า production car คำว่า production car คือรถที่ผลิตออกมาได้ขายจริงๆ ถ้าเกิดแบบพวก Waymo อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือมันไม่ใช่รถขายจริงๆ มันเป็นรถแบบที่ใช้ในการทดสอบ fleet หรืออะไรสักอย่างอันเนี้ยเราไม่นับนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก Robotaxi อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เหมือนกัน แตกต่างจาก Robotaxi พวก Waymo พวกอ่าอย่างของจีนก็จะมี Robotaxi พวกเนี้ยมันไม่ใช่ production car ที่คนสามารถซื้อมาแล้วมาขับได้จริงๆ หรือว่าเปิดให้มัน activate เป็น full self driving จริงๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเทียบกันจริงๆแล้วอ่ะที่หนึ่งของโลกอ่ะก็คือ Tesla อยู่ดีนะครับเรื่องการเอา deep learning ใส่ใน production car นะครับก็ต้องทิ้งประโยคประโยคนึงไว้ว่าเอาจริงๆนะอีลอนอ่ะยังเคยบอกเลยว่า Tesla Vision Tesla เอฟ เอส ดี และแม้กระทั่ง Tesla Autopilot จะมาไม่ไกลขนาดนี้ถ้าไม่มีอังเดคาร์ปาตี้อันนี้อีลอนพูดเองเลยว่าอังเดคาร์ปาตี้เป็นเป็นปูชนียบุคคลที่ไม่อยากให้ใครได้ไป เขาห่วงมาก เขาห่วงจริงๆ ถ้าห่วงขนาดไหนเรามาดูกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Tesla เอ ไอ Day เนี่ยอังเดคาร์ปาตี้เป็นประธานในงานเปิดด้านซอฟต์แวร์นะ ฝั่งซอฟต์แวร์นะ ไม่ใช่ฝั่งโดโจนะ ไอ Dojo Center นั่นอีกคนนึงนะ เป็นคนอินเดียนะครับ ส่วนฝั่งด้านซอฟต์แวร์เนี่ยจะเป็นประธานเปิดงานซอฟต์แวร์ Deep Learning สาย Computer Vision ซึ่งอังเดคาร์ปาตี้อ่ะโหมลงอย่างหนักมากในการพัฒนา Tesla FSD แต่มันมีข้อปัญหา bottleneck ก็คือเรื่อง จี พี ยู มา training เพราะฉะนั้นนะถ้าเรากลับไปดูในงาน Tesla เอ ไอ Day ดีๆ ทุกคนนี่คือแบบแม้กระทั่งอโชกอะอโชกยังแบบก้มหน้าเลยตอนที่อีลอนบอกว่าอีก สองสาม ปีจะใช้ได้อะอโชกนี่คือก้มหน้าเลยเพราะว่าทุกคนก็รู้กันว่ามันมี bottleneck คือเรื่อง จี พี ยู ในการประมวลผลในการ training หรือทุกอย่างอะคือเราเรารู้ปัญหากันนะครับแต่ก็ทำได้นะหลังจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปก็มาถึงในวันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เปิด Tesla Full Full Self Driving วี สิบสาม ให้ทุกคนใช้กันนะครับ Cybertruck ก็ได้ใช้แล้วรถรถทุกคันในอเมริกาที่เป็น Tesla ทุกรุ่นได้ใช้หมดแล้วนะครับใช้งานได้ปกติอะก็เหมือนกับ Robotaxi เพียงแต่แค่คุณต้องนั่งอยู่บนรถนะฮะจับพวงมาลัยด้วยบางทีมันมีเคสที่แบบเป็น rare case ขึ้นมาเราก็ต้องมานั่งประคองรถให้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนละที่อังเดคาปาตี้ขอลาออก นะครับอังเดคาปาตี้ขอลาออกแล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะกลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดก็คือพวก แอล แอล เอ็ม Large Language Model ก็คือ ChatGPT อะครับผมในบริษัทบริษัท OpenAI เขาก็ขออีลอนลาออก รู้สึกขออีลอนลาออกอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งมั้งอีลอนไม่ให้ลาออกนะ ครั้งแรกรู้สึกอีลอนจะบอกว่าให้ไป take vacation แล้วก็กลับมาซะนะครับสองสามเดือนแล้วก็กลับมา แต่ครั้งที่สองเนี่ยอังเดคาปาตี้ลาออกสำเร็จอังเดคาปาตี้ก็เลยโพสต์ใน Twitter ขึ้นเป็น Twitter ตรงนี้เลยว่าเออผมลาออกจากเทสลาแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปผมก็คงได้ไปทำในโปรเจกต์ที่ผมชอบละหลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์ของแซมอัตแมนขึ้นมาเลยนะครับว่า welcome back ซึ่งก็รู้ว่าไปทำ OpenAI นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ออกไปแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม ทำงานอยู่กับ OpenAI อยู่ประมาณปีนึง แล้วก็เขาก็อังเดเป็นอาจจะติดแดกสักคนหนึ่งนะ แต่เขามองว่าเขาอยากทำอะไรที่มันบูรณาการได้มากกว่านี้ เพราะว่าการที่เราไปทำงานในบริษัทข้อมูลต่างๆ เราไม่เอาเราไม่สามารถเอามาสอนคนได้เลย เขาก็เลยตัดสินใจลาออกจาก OpenAI ณ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มาเปิดบริษัทของตัวเองชื่อ Eureka Lab ซึ่งบริษัทนี้จะไม่แสวงหาผลกำไร จะสอนทุกคนใช้งาน Transformer เชื่อไหมว่าทุกวันเนี่ยอังเดคาปาตี้ไปรายการไหนนะมีมีรายการหนึ่งของ Lex ด้วยนะ ของ Lex ที่จะเป็นคนใส่สูทเป็นพิธีกรแล้วก็สัมภาษณ์ทุกคนรวมไปถึงอังเดคาปาตี้ด้วย อังเดก็จะพูดตลอดว่า Transformer คือ the best Transformer เนี่ยเป็นเป็นที่สุดแล้วของการที่ทำพวกพวก Computer Vision สาย แอล แอล เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายในคลิปนี้นะ ถ้าคนไหนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง Transformer ก็พิมพ์ทิ้งไว้ด้วยแล้วกัน ผมอาจจะทำเป็นคลิปคลิปถัดไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่คลิปที่แบบ user ทั่วไปดูแล้วอ่ะอาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าสำหรับคนที่เป็นสายโปรแกรมเมอร์เนิร์ดๆเลยอ่ะเรามานั่งคุยกันว่า Transformer ทำงานยังไงไดอะแกรมของ Transformer ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็อังเดคาปาตี้อ่ะทำไมถึงอวย Transformer เช้าเย็นเลย ทุกวันนี้อังเดคาปาตี้นี่ไปรายการไหนนะ ผมกล้าประกันเลยเอาชีวิตไปประกันเลย ต้องพูดคำว่า Transformer หนึ่งครั้ง นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า feedback ของวิดีโอนี้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดทุกคนสนใจ Transformer หรือว่าอยากจะให้ทำชีวประวัติของคนอื่นอีกนะครับ ก็ทักกันมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ให้นี่เป็นครั้งแรกนะมั้งคลิปแรกเลยนะที่ผมทำชีวประวัติของบุคคลนะ ผมไม่เคยทำชีวประวัติบุคคลใส่ช่องผมเลยนะ เท่าที่ผมจำได้นะ เอาเท่าที่ผมจำได้นะ ผมเคยอาจจะเคยทำชีวประวัติของอีลอนแบบเบาๆอ่ะแต่ไม่เคยทำแบบลึกอย่างขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจคลิปนี้ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์กันมาบอกด้วยว่าชอบไม่ชอบยังไง หรือข้อมูลที่ผมพูดไปบางส่วนมันอาจจะมีข้อมูลที่ผิด หรือผมอาจจะเอาข้อมูลมาผิดก็ได้คอมเมนต์กันเข้ามาครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอาทิตย์หน้านะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย